ก็คือพระเอาตรงๆก็คือปี 1718 ผมว่าสำหรับพระเครื่องยังไม่ได้เก่ามากเกินไปไม่เหมือนพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งเป็นจะเป็นร้อยปี
ฮะ อาครับ ครับ
อันนี้ก็คือหลัก 50 ปี
อืมๆ อืม
ซึ่งผมว่ายังพอหาสวยได้ซึ่งบางคน
อา
เขาเก็บมาก็ที่ตามบ้านตามอะไรเขาก็ยังมีเป็น
ครับ อืม
นี่มา
ครับถ้าสมมุติว่าอย่าง นักสะสมหรือว่าน้องๆอย่างเงี้ย
ครับ
เขาเราพูดถึงภูตผีปีศาจเนี่ยเขาก็จะหวั่นๆนะพี่วัด
<laughs>
จริงไหมคือแล้วอย่างเงี้ยเขาแบบ
เอานี้ผมเปรียบเทียบว่า
อา
เหมือนกุมารทอง
อ๋อไม่มีพิษไม่ภัยอาเข้าใจเลยอา
เข้าใจไหมคำนี้คือไม่มีนี่มา มีเพื่อมาคุณช่วยคุณ
มาช่วยเราอะ อาอา
ทำให้คุณเกิด sixth sense
ครับ
บางอย่างเนี่ยสิ่งที่คุณจะเดินทางไปตรงนี้
อืม
มันอาจจะมีภัยหรือมีอันตรายเขาจะทำให้คุณแคล้วคลาด
อืม อา อามันมีอะไรบางอย่างอาดีกว่า
ดีกว่าไหม ดีกว่าที่คุณออกไปประสบเหตุใช่ไหมครับอันนี้คือคุณไม่ได้ไปเลยไม่ได้โดนเหตุ
ใช่ๆอืม ถูกถูกอืมขุนแผนพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ที่ยอดนิยมที่สุด
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเป็น มีตะกรุดไม่มีตะกรุด
ไม่มีตะกรุดครับแล้วก็อันนี้จะเป็น
อ่า
ต้นแบบเขาเรียกอะไรไม่ใช่หลังแบบครับเขาเรียกปั๊มสองหน้า
หลังแบบอาหลังแบบอา โอ้โฮ
ซึ่งหายากซึ่งมันมีน้อยครับของพี่มีตรงนี้2องค์
ทำไมเขาถึง ขออนุญาตครับผมก็ต้องจับดีๆมากๆไม่งั้นโอ้โฮ
ครับ ปั๊มข้างหน้าทีหนึ่งปั๊มข้างหลังทีหนึ่ง
นี่ อันนี้เขามาใส่เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ติดขึ้นมาเองครับครับติดข้างหลัง
อา คือเป็นหลังแบบคือจะมีด้านหน้าและด้านหลัง อา1